น้ำหนักสูงสุดก็คือ 102 กิโลนะคะ ตอนนี้ก็ 52 ค่ะ ใช้เวลาทั้งหมด 8-9 เดือนนะคะ เปลี่ยนแบบเสื้อผ้าจากที่เคยซื้อแบบแพงๆใช่ไหมคะ ก็คือแบบมันก็ประหยัดเงินได้มากขึ้นนะคะ ก็จากเพื่อนที่แบบว่า เอ้ย เคยเรียนด้วยกันแล้วแบบไม่ได้เจอกันแค่เดือน2เดือนไปเดินตลาดนัดสวนกันเนี่ยเขาก็จำเราไม่ได้นะคะ เขาก็แบบใช่ใช่หรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แบบว่าเปลี่ยนแปลงลงเยอะเลยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ชื่อนางสาวกนิกาหาละมานะคะ ชื่อเล่นชื่อกวางค่ะ ตอนนี้ก็ 26 ย่าง 27 นะคะ ปัจจุบันเป็นนักศึกษาค่ะ เมื่อก่อนใช่ไหมคะ ก็อ้วนค่ะ เพราะว่าอ้วนมาโดยแต่กำเนิดเนาะ น้ำหนักแต่ก่อน 83 แล้วมันก็ขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ ก็คือมันมาจุดสูงสุดก็คือ 102 กิโลเลย คือแบบเป็นจุดสูงสุดที่แบบในชีวิตที่ไม่เคยเจอมาก่อนนะคะ ก็คือ 102 กิโลเลย ลำบากค่ะ ค่อนข้างที่จะลำบากเยอะเลย เพราะว่าหนึ่งคือขาเบียดนะคะ เวลาเดินแบบมันลำบากมากแล้วใส่เสื้อผ้าค่ะ ก็คือมันจะไปรัดเป้าอะค่ะ ใส่แล้วมันไม่มั่นใจแล้วแบบเป็นคนที่แบบมีก้นนะคะ ก้นมันก็จะออกหน่อยแล้วแบบคนรอบข้างเขาก็แบบมองแบบเฮ้ยมึงเขาสะกิดเพื่อนนะคะ ก็คือเฮ้ยมึงดูดิอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ก็คืออายคนอะ เยอะมากค่ะ เจอคำบูลลี่แบบช้างแมมมอสอีอ้วนตัวดำอะไรเงี้ย เจอมาหมดเลยอะค่ะ ก็คือมันเป็นคำที่แบบเราเจอมาตั้งแต่เด็กแล้วอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนว่าเราโดนแฟนนอกใจอะค่ะ แล้วเรารู้สึกว่ามันมาถึงจุดนี้ได้ยังไง คือแบบเราอ้วนเกินไปใช่ไหม เราไม่สวยอะไรอย่างนี้ใช่หรือเปล่า แล้วก็ชอบเล่น TikTok อะค่ะ ก็เลยหันตัวเองกลับไปดูว่าเอ้ยเขาอ้วนกว่าเรานะ เหมือนสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองก่อนนะคะ ก็คือเราไปดูก่อนว่าเขาลดยังไงอะไรยังไง แล้วก็หันแบบมาเปลี่ยนตัวเองดีกว่าอย่างเงี้ยค่ะ น้ำหนักสูงสุดก็คือ 102 กิโลนะคะ ตอนนี้ก็ 52 ค่ะ ใช้เวลาทั้งหมด 8-9 เดือนนะคะ ก็ลงไป 50 กิโลแล้วค่ะตอนนี้ ก็คือเทคนิคการออกกำลังกายตอนแรกคือกวางเนี่ยเดินก่อนเลยค่ะ เดือนแรกนี่คือเดินก่อนเลยนะคะ สัก 40 นาทีถึง 1 ชั่วโมงก็ได้ค่ะ คือการออกกำลังกายอ่ะมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเวลาหรืออะไรนะคะ คือทำยังไงให้เหงื่อเราออกเยอะที่สุดมากกว่าของกวางเองนะคะ ก็คือเป็นการที่ลีนไขมันนะคะ ลีนไขมันออกให้ได้เยอะที่สุด หรือว่าคนแบบไม่มีเวลาอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือแบบ เรา cardio ในห้องก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ สัก 15-20 นาทีอย่างนี้ก็ได้ค่ะ แบบว่าให้เหงื่อมันออกอย่างเงี้ยค่ะ เอาเป็นว่าถ้าอยากให้แนะนำจริงๆก็คือเอาเป็นเดินก่อนเดินก่อนเลยค่ะเพราะว่าน้ำหนักเราอ่ะมันเยอะแล้วอีกอย่างคือคนอ้วนนะคะปกติต้องขาเบียดอยู่แล้วถูกไหมคะก็คือเราต้องเดินก่อนนะคะเดินให้แบบว่ามันรู้สึกกับการว่าให้มันชินนะคะเดินให้มันชินก่อนแล้วเราค่อยไปวิ่งใช่เพราะว่าปัญหาที่ตามมาก็คือจะปวดขาจะปวดเท้าอย่างเงี้ยค่ะประมาณ2 เดือนค่ะถึงจะปรับสภาพที่แบบว่าวิ่งได้แต่ไม่ใช่ว่าวิ่งวิ่งเลยนะคะก็คือวิ่งสัก2 รอบก่อนแล้วก็เดินก่อนเงี้ยค่ะวิ่งแล้วก็เดินแบบสลับกันไปมาอย่างเงี้ยค่ะก็คือแบบไม่ให้ตัวเองแบบว่าปวดขาจนเกินไปอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าถ้าเราตื่นเช้ามาก็คือแบบมันจะทรมานมาก ควบคุมอาหารก็คือก็ลดพวกแป้งลดน้ำตาลของมันของทอดลงค่ะคือเราไม่ได้งดนะคะก็คือแค่เราทานน้อยลงแค่นั้นเองอะค่ะก็ตอนเช้าใช่ไหมคะจะเน้นหลักๆก็คือเป็นพวกโปรตีนของกวางเนี่ยเริ่มทานเวย์ เมื่อเดือนที่แล้วค่ะเป็นเวย์โปรตีน isolate นะคะก็คือตื่นเช้ามาแล้วก็ทาน1สกู๊ปก่อนอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็หลังออกกำลังกายตอนเย็นอีก1สกู๊ปอะค่ะก็คือเราจะเน้นเป็นพวกโปรตีนเป็นพวกอกไก่เป็นพวกไข่ต้มอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตอนกลางวันก็จะทาน soft ๆลงมาก็คือเป็นกาแฟดำก็ตอนเย็นถ้าสมมติว่าเราหิวจริงๆคือแบบมันคุมไม่ได้แล้วก็คือไข่ต้มสักฟองอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ ก็จะเป็นอกไก่ค่ะอกไก่ย่างกับไข่ต้มเลยที่แบบว่าขาดไม่ได้ในทุกวันเลยค่ะตั้งแต่ที่แบบว่าออกกำลังกายมาก็คือตอนเช้าก็คือจะเป็นอกไก่ย่างค่ะแล้วก็เป็นไข่ต้มกินคู่กับกาแฟดำในตอนเช้าเลย ยากค่ะถือว่าค่อนข้างยากนะคะในช่วงแรกๆการคุมน้ำหนักในช่วงแรกๆนี่คือยากมากคือคนเรามันเคยทานข้าวใช่ไหมคะคือมันจะหิวอ่ะหิวแบบสัตว์นะคะคือคนมันอ้วนค่ะแล้วมันเคยทานแล้วช่วงแรกๆก็คือปรับไม่ได้เลยคือแบบ ข้าวนี่คือแบบหนึ่งทัพพีเหรอมันอิ่มเหรอ ก็ลองไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะก็คืออ่ะลองทานไปก่อนสักข้าวทัพพีนึงแล้วก็ไข่ต้มสัก2 ฟองอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เริ่มแบบว่าเหมือนกระเพาะมันจะแคบลงอะค่ะคือเราได้รับของที่มันสิ่งแบบน้อยๆลงอย่างเงี้ยค่ะก็คือมันก็เริ่มปรับตัวแบบเออเราเคยทานแค่นี้เราก็แค่นี้อย่างเงี้ยค่ะ เดือนแรกมันก็ท้อค่ะเราอ่ะมันอ้วนเนาะเราไม่เคยคิดว่าตัวเองอ่ะจะลดได้หรืออะไรเงี้ยมันท้ออยู่แล้วค่ะแบบเราจะลดได้จริงๆหรอเราน้ำหนักมันจะลดจริงๆหรอแต่ว่าในระยะ1 เดือนที่ว่ากวางออกกำลังกายใช่ไหมคะก็คือมันเห็นผลเลยก็คือลดมา4 กิโลเพราะว่าเราควบคุมอาหารด้วยอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยกลายเป็นว่าการที่ว่าเราท้อเราเอาคำที่ว่าท้อนั้นอะมาปรับให้ชีวิตเราแบบว่าดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะเรามีความขยันออกกำลังกายมากกว่าอย่างเงี้ยค่ะ มันเปลี่ยนมากเลยนะคะ ก็คือเปลี่ยนแบบเสื้อผ้าจากที่เคยซื้อแบบแพงๆใช่ไหมคะ ก็คือแบบมันก็ประหยัดเงินได้มากขึ้นนะคะ ก็จากเพื่อนที่แบบว่า เอ้ย เคยเรียนด้วยกันแล้วแบบไม่ได้เจอกันแค่เดือน2เดือนไปเดินตลาดนัดสวนกันเนี่ยเขาก็จำเราไม่ได้นะคะ เขาก็แบบใช่ใช่หรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แบบว่าเออเปลี่ยนแปลงลงเยอะเลยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำทั้งสองอย่างเลยค่ะ ตอนนี้ก็ออกกำลังกายด้วย แล้วก็ควบคุมอาหารด้วยค่ะ แต่มันก็จะมีเป็นบางวันที่ว่าเราให้ตัวเองแบบว่ามีความสุขในการกินอาทิตย์ละ1วันอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเราอยากกินอะไรเราก็กินไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ อยากฝากถึงคนลดน้ำหนักว่าตอนแรกเราก็อาจจะท้อค่ะ แต่ว่ามันไม่มีใครที่แบบว่าออกกำลังกายแล้วจะเห็นผลเลย มันเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ ก็คือเราก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆค่ะ แล้วมันก็จะแบบเห็นผลเองในภายหลังเนี่ยค่ะ เราเก็บคำที่ว่าท้อแล้วสู้ไปแบบว่าดูหุ่นเราแบบในอนาคตดีกว่าอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ติดตามได้ที่ Facebook แล้วก็ TikTok ค่ะ Facebook ก็จะเป็นกันนิกาเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็กวางภาษาอังกฤษค่ะ TikTok ก็เหมือนกันค่ะ